กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในตัวหอม Channel นะครับ สำหรับใครที่ท้าเกม Lancer.io มาที่เขาบอก Lancer.io เกมนี้หรือเปล่าฮะ ถ้าเกมนี้ก็บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าผม รับคำท้าแล้วนะ ตอนนี้รับคำท้าแล้วก็จะมาเล่น ในของลายสีอะไรฮะ ถ้าเขารับคำท้าเขาชื่อ V ก็3ใช่ไหม1 2 3สีม่วงนะฮะ มาแล้วก็จะชื่อ Channel นะฮะ มานะฮะ ปึ๊บ ลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมเปิดเพลงจริงด้วย นะฮะ อะไรวะ เอา ผมก็ได้แคปไปครั้งหนึ่งนะฮะ แอปมีปัญหานะฮะ ซึ่งว่า ภาพแม่งหลุดไปนะฮะ ผมเลยต้องถ่ายใหม่นะ โอ้ตอนนั้นผมได้ตั้ง 3,000 นะ คนที่รับทำท้ามา จริงๆนะ คราวนี้จะเล่นให้ดูนะ มาสำหรับคนที่ท้ามาเล่นให้ดูด้วย ID ไลน์ผมก็ ZAZAOP นะครับ เอา What the ทำไมครั้งนี้มันไม่ได้อะไรเลยอะ เราต้องเปลี่ยนเอา อะไร เราต้องเปลี่ยน skin ซะแล้ว นี่ skin Thailand เรา นะครับ skin ที่ผมใช้ก็ จะเป็น skin นี้ครับ ที่ทำให้เราได้เยอะ คะแนนเยอะมากนะฮะ สำหรับคนที่ท้าย้ำไว้อีกทีนะ ลงด้วยนะฮะ ท้าค่าใช่ไหม มาเลย สำหรับใครที่จะให้ทำอะไรนะ ก็เม้นใต้คลิปได้นะ แต่ขอปฏิเสธอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้พวกที่มันบอกว่าไอ้ วางโทรศัพท์อย่าเถอะฮะ คอมเมนต์อย่างอื่น แล้วก็ cast ในคอมดิ cast เกมในคอมดิไม่ฮะ ผมไม่ได้เป็นคน cast ในเกมในคอม cast ในโทรศัพท์ ถือว่าเล่น ขนาดเล่นในโทรศัพท์โอ้ วันนี้จะรอดไหมเนี่ย เราต้องชื่อ TH ครับ เป็นชื่อที่ ใช้ในตำนานนะ ผมนิยมใช้นะ ให้ใช้ TH นะ จะได้คะแนนเยอะมาก นะครับ เนี่ยพูดถึงมาเลย เห็นไหมครับ มันก็จะได้อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม อยู่ดีมันก็ได้นะครับ เห็นไหมคะแนนพุ่ง700เลยฮะ ผมแนะนำให้ใช้ชื่อ TH นะ ซึ่งใครที่เล่นไม่เป็นก็ไปเล่นมาก่อนนะ ค่อยตั้ง TH โอ้โห ก่อนที่จะเฮฮาทีวีนะ อ้าว What the fuck เห็นไหมได้เยอะมาก คือมันได้เยอะมากอะ เอาหนีก่อนนะฮะ มันจะแดกเราอีกนะ เดี๋ยวสังเกตคะแนนนะฮะว่าตอนนี้1,100แล้ว โอ้โห อะไรวะ ตึบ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  ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์นะ อย่าลืมกดด้วยนะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ ตอนนี้คะแนน 2,000 แล้ว เป็นไง ยอมยัง ยอมยัง จึบจึบจึบ จึบจึบพุดพุด What the อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เราจะเล่นให้เขาดู ถ้าทำได้นี่สุดยอดเลยนะ ถ้าใครยังไม่ได้โหลดก็ไปโหลดซะนะ เกมนี้ฮิตกันมากนะ ให้ลงให้ลงอยู่นั่นนะ ผมว่าก็จะลงอยู่นั่นแหละ แต่ก็มีคนท้ามานะ ไม่บอกจะลงอยู่แล้วนะ เสือกมีคนท้ามา ตอนนั้นชาร์จแบตอยู่ไง แล้วเปิดมา ไม่เห็นคอมเมนต์นี่ตกใจเลย อะไรจะ cast อยู่แล้ว มาดูคอมเมนต์อีกที โอ้โห ท้าอย่างนี้เลยเหรอ นะ ไม่แน่มันก็เป็นเพื่อนผมอ่ะ มันไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ ได้เยอะแยะนะ ชื่อมันโอ้โห แต่เวลาเราเล่นอ่ะ เราต้องเล่นดีๆนะ งั้นเราจะได้น้อยมาก อันนี้600-900แล้ว นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่มีใครแดกใครนะ อันนี้เราก็หนีไปก่อนนะ ซึ่งไอ้สองตัวนี้น่ากลัวมากนะ ผมกลัวตัวเล็กนี่แหละ ไม่กลัวอะไรหรอก กลัว ตัวเล็ก เนี่ย นั่นนะ โดนแดกละ <laughs> มาแล้วตัวใหญ่ จะมาแดกเราสินะ สุนกงจักร โอ้โห ดู มันรอบอย่างนี้อ่ะ โอ้โห ตรงนั้นน่ะคืออะไร โอ้โห อือหือ What the fuck What you are ก็ใครที่ท้ามาก็ เนี่ย ท้ามาแล้ว คะแนนเป็นไงล่ะ ได้เป็นพัน